ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หยวนชิงหลิงถามขึ้นว่าแล้วทำไมนางต้องปิดบังเจ้า นางไม่ปิดบังคนอื่นแต่ปิดบังเจ้า เจ้าทำอะไรไปบ้างเจ้าไม่รู้ดีแก่ใจหรือจะให้ข้าเล่าเรื่องหลายปีมานี้ที่เจ้าข่มเหงลูกสะใภ้ยังไงให้เจ้าฟังไหม ฮูหยินเฒ่าหมอบพื้นร้องไห้พร้อมพูดขึ้นว่าฮองเฮาโปรดไว้ชีวิตฮองเฮาข้าน้อยแค่กลัวว่านางจะหนีไป ทอดทิ้งลูกชายหลายคนที่น่าสงสาร ตอนนั้นลูกชายของข้าดีกับนางมาก รักใคร่เห็นคุณค่านางอย่างที่สุด นายจะลืมบุญคุณไม่ได้ นางหนีไปหรือยังน้ำเสียงหยวนชิงหลิงดังขึ้นท่าทีก็ดูเคร่งขรึมขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่ากลัวว่านางจะหนีไปก็ควรที่จะดีกับนางบ้างถึงจะถูก ไม่ใช่หาทุกวิถีทางเพื่อสร้างความลำบากใจให้กับนางที่ผ่านมาเจ้าคิดว่าตนเองมีจวนอยู่ในมือ จึงสามารถพูดว่าอะไรพวกเขาแม่ลูกก็ได้ แต่ที่จริงนางซื้อบ้านอยู่ข้างนอกแต่แรกแล้วแต่ไม่ย้ายออกไป เจ้าว่านี่เป็นเพราะอะไรยังคิดที่จะอยู่เพื่ออยากได้บ้านหลังนี้ของเจ้าหรือ ไม่ ไม่ใช่ข้าน้อยไม่ได้หมายความเช่นนี้ฮองเฮาโปรดไว้ชีวิต ใครต้องการชีวิตของเจ้าหยวนชิงหลิงพูดขึ้นด้วยเสียงเข้มว่าข้าให้เจ้าเห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่ เจ้าก็เป็นไม่ตั้งแต่อายุยังน้อยจะไม่รู้ถึงความยากลำบากหรือเดิมชีวิตของนางก็ทุกข์ทรมานพอแล้ว คนอื่นยังรู้จักเห็นอกเห็นใจในความทุกข์ยากของนาง เจ้าล่ะ เจ้าตั้งใจกลั่นแกล้งมีเจ้าที่เป็นญาติแบบนี้ด้วยหรือ ฮูหยินเฒ่าปล่อยฮงให้ไม่รู้ว่าหวาดกลัวหรือรู้สึกตัวแล้วหยวนชิงหลิงก็หยุดถามนางไปก่อนหันไปถามช่างสวีว่าสามีของเจ้าจากไปเร็วเดิมสามารถที่จะแต่งงานใหม่ทำไมตอนนั้นเจ้าถึงไม่แต่งใหม่ ช่างสวีน้ำตาคลอพร้อมพูดขึ้นว่าเรียนฮองเฮามีสามสาเหตุ เหตุผลแรกคือทิ้งลูกชายไม่ลงล้วนเป็นก้อนเนื้อที่หลุดมาจากในท้องข้าน้อยหากแต่งงานใหม่ก็จะต้องทอดทิ้งพวกเขา เหตุผลที่สองเป็นอย่างที่แม่สามีของข้าน้อยพูด สามีที่เสียไปแล้วดีกับข้าน้อยมากรักใครอย่างมากจริงๆข้าน้อยไม่อยากลืมเขาและก็ไม่อยากให้ใครมาแทนที่ตำแหน่งของเขา เหตุผลที่สามสามีของข้าที่ตายไปแล้วเป็นคนกตัญญูอย่างที่สุด ก่อนจากไปก็เป็นห่วงว่าแม่ที่เป็นไม่เลี้ยงพวกเขามาจนโตจะสามารถรับได้ไหมกลัวว่าต่อไปนางจะโดดเดี่ยวไม่มีที่พึ่ง ดังนั้นข้าน้อยจึงคอยยกตัญญูแทนเขาเฝ้าดูแลแม่สามีไปจนนางแก่เฒ่า สายตาหยวนชิงหลิงเต็มไปด้วยความเห็นใจพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าเป็นคนให้ความสำคัญแก่ศีลธรรมข้านับถือเจ้ามาก มิกล้ามิกล้าช่างสวีก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเป็นความฝัน หยวนชิงหลิงหันไปมองฮูหยินเฒ่าอีกครั้งพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าฟังสิ่งที่ลูกสะใภ้ของเจ้าพูดแล้วก็ลองคิดถึงสิ่งที่เจ้าทำในหลายปีมานี้เกินไปไหม ฮูหยินเฉินไม่เคยคิดว่านางจะเคยสร้างความลำบากใจให้กับลูกสะใภ้หลังจากฟังพวกนางพูดคุยกันแล้ว นางสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็พูดขึ้นว่า ลู่มามาที่ผ่านมาเจ้ารับผิดชอบดูแลอบรมสั่งสอนอยู่ในจวน พูดหลักการได้เป็นชุดๆแต่ทำไมเมื่อถึงตัวเจ้ากลับเผด็จการเห็นแก่ตัวเช่นนี้เจ้าช่างทำให้ข้าผิดหวังจริงๆเจ้าพูดกับข้ามีประโยชน์อะไรฮองเฮาอยู่ตรงนี้ไปพูดกับฮองเฮาเถอะฮูหยินเฉินสะบัดมือของนางพร้อมพูดขึ้น หญิงชรานิ่งอึ้งหันไปมองดูลูกสะใภ้ของตนเอง นางยังคงไม่สามารถแบกหน้าไปพูดสำนึกผิดได้ในทันทีแต่สายตาอันเฉียบคมของฮองเฮาจ้องมองดูอยู่นางจึงจำเป็นต้องไปพูดขึ้นด้วยเสียงอู้อี้ว่าข้าที่ผ่านมาข้าเข้มงวดใจดำต่อเจ้า เจ้าให้อภัยแม่ได้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาสำนึกผิดหยวนชิงหลิงพูดดักนางขึ้นว่าสำนึกผิดต่อหน้าข้าอาจจะไม่ใช่การสำนึกผิดจากใจจริงมีคำพูดบางอย่างหากวันนี้ข้าไม่พูดข้าจะอยู่ไม่เป็นสุข ฮูหยินเฉินเจ้าก็ฟังไว้ฟังดูว่าสิ่งที่ข้าพูดมีเหตุผลไหม ฮูหยินเฉินตั้งใจขึ้นมาทันทีพร้อมพูดขึ้นว่าขอฮองเฮาสั่งสอน หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าตั้งแต่ฮ่องเต้ขึ้นของราช ก็ได้เปลี่ยนแปลงกฎหมายปกป้องสถานะของผู้หญิงแต่ร้อยพันปีผ่านมา ความคิดที่ว่าผู้หญิงด้อยกว่าผู้ชายนั้นฝังแน่นผู้หญิงสำคัญน้อยกว่าผู้ชายกลายเป็นเรื่องปกติ ในที่นี้มีผู้ชายข่มเหงผู้หญิงแต่สิ่งที่ทำให้ข้าโกรธที่สุดก็คือผู้หญิงมักจะดูถูกผู้หญิงด้วยกัน ผู้หญิงมักจะเอารัดเอาเปรียบผู้หญิงด้วยกัน พวกผู้หญิงเราไม่รวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองกลับสรรหาเหตุผลมากมายเพื่อช่วยผู้ชายหลุดพ้นแล้วก็ดูถูกผู้หญิงด้วยกัน เหมือนอย่างวันนี้สิ่งที่ฮูหยินเฒ่าตระกูลลูกกระทำลูกชายเสียชีวิตเร็วทอดทิ้งภรรยากับลูกอีกหลายคน นางไม่ดูแลรักใคร่กลับพยายามเอารัดเอาเปรียบทุกอย่างชีวิตความเป็นอยู่ของลูกสะใภ้ลำบากแล้วลำบากอีก โชคดีที่ช่างสวีเข้มแข็งพอ เข้มแข็งพอที่จะใช้งานฝีมือหาที่ยืนอยู่ในเมืองหลวงและยังเตรียมสมบัติให้กับพวกลูกชายหากนางอ่อนแอเสียหน่อยคงจะผูกคอตายตามสามีไปแล้ว ยุคสมัยในตอนนี้สถานะของผู้ชายมั่นคงอยู่แล้วจะเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถกระทำได้เลย เราพวกผู้หญิงควรที่จะครุ่นคิดดูใหม่ร่วมกันคิดปรับเปลี่ยนสถานะของตนแทนที่จะรอให้ผู้ชายมาเห็นถึงความอ่อนแอหรือขอความคุ้มครองจากพวกเขาในอนาคตราชสำนักจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสถานภาพและสิทธิสตรีแต่พวกเราก็ต้องคิดดูว่าจะก้าวไปอย่างไร ซึ่งก้าวแรกนี้ควรที่จะเริ่มจากการที่ผู้หญิงไม่ข่มเหงผู้หญิงด้วยกันไหม ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คำพูดของฮองเฮาทำให้เลือดในใจฮูหยินเฉินกับช่างสวีสูบฉีดขึ้นมา คำพูดนี้หากพูดออกมาจากปากคนอื่นคงจะไม่ตื่นเต้นอะไรแต่คำพูดนี้ฮองเฮาเป็นคนพูดน้ำหนักจึงไม่เหมือนกันความตื่นตระหนกก็มีไม่เหมือนกัน ฮูหยินเฉินคำพูดที่ข้าพูดจากเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวของพวกเขาในวันนี้และดูเหมือนกระทันหัน แต่ก็เพราะจนใจผู้หญิงมากมายที่น่าสงสารต่างเลือกที่จะเก็บไว้ในใจกระทั่งไม่อยากที่จะพูดกับคนอื่น เพียงเพราะกลัวว่าจะทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสียหากกระทำความดีสิ่งที่ได้กลับมาจะต้องเป็นชื่อเสียงที่ดีแต่หากตนเองจะต้องทนทุกข์ทรมานเพื่อปกป้องชื่อเสียงอะไรนั่นถือเป็นเรื่องน่าขำเพราะสิ่งที่ทำนั้นไม่ใช่เพื่อหน้าของตนเองแต่ทำเพื่อหน้าของผู้ชายและก็ไม่ใช่ชื่อเสียงของตนแต่เป็นชื่อเสียงของวงตระกูล ข้าไม่ได้หมายความว่าใครที่ต้องทนทุกข์เจอกับเรื่องเศร้าแล้วจะต้องพูดให้กับคนอื่นฟังมีบางคนก็ชอบที่จะซ่อนความรู้สึกไว้ในใจ แต่ยังไงก็ต้องให้พวกนางมีทางเลือกอื่น ตอนนี้ที่จริงราชสำนักก็มีกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้หญิงแต่ทุกคนไม่ใช้ทำไมถึงไม่ใช้เพราะหลังจากเกิดเรื่องแล้วก็จะทำให้เสียหน้ากลัวว่าเดือดร้อนไปก็ไม่มีประโยชน์สู้ตนเองอดทนอดกลั้นไว้ยังจะดีกว่าฮูหยินเฉิน เจ้าคิดว่าตอนนี้เป็นเช่นนี้ไหมสถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะพวกเจ้าที่ให้ความสำคัญในด้านอำนาจกับตำแหน่งขุนนางเรื่องราวภายในจวน จึงยิ่งชอบที่จะปิดบังแต่ข้าหวังอยากให้พวกเจ้าเป็นตัวอย่างให้ผู้หญิงเป่ยถังได้เห็นถึงความกล้าหาญของพวกเจ้าเนิ่นนานไปผู้หญิงที่น่าสงสารก็จะลุกยืนขึ้นมาต่อต้านและสิ่งที่พวกเราต้องทำ ก็คือเปิดเส้นทางนี้ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะต้องมีก้าวแรกถึงจะรู้ว่าต่อไปควรจะเดินยังไงสุดท้ายหยวนชิงหลิงพูดเน้นหนึ่งประโยค ในใจฮูหยินเฉินตื้นตันยินดีคุกเข่าคำนับอย่างเคารพนับถือพร้อมพูดขึ้นว่าฟังคำพูดของเหนียงแล้วข้าน้อยเข้าใจความตั้งใจของฮองเฮาและก็จะไม่ทำให้ฮองเฮาผิดหวังเป่ยถังในอนาคตผู้หญิงก็จะสามารถทัดเทียบฟ้า ฮูหยินเฉินจะมีวันนั้นแน่หยวนชิงหลิงมองดูนางพร้อมพูดขึ้นว่าแต่วันนี้เราต้องสู้ไม่อาศัยการให้หรือความสงสารของผู้ชาย หยวนชิงหลิงไม่ได้พูดให้หญิงชายเป็นปฏิปักษ์ต่อกันและก็ไม่ได้พูดให้ผู้หญิงเปรียบเทียบกับผู้ชายเพียงแค่ต้องการอยากให้ผู้หญิงมีช่องว่างที่เป็นอิสระแก่ตนเอง หลังจากฮูหยินเฉินกลับไปแล้วหยวนชิงหลิงกับช่างสวีคุยกันเป็นการส่วนตัวสักพัก ช่างสวีก็พูดความจริงว่าที่จริงข้าน้อยอยากที่จะย้ายออกไปนานแล้ว แต่ทิ้งแม่สามีให้อยู่คนเดียวกลัวว่าพวกลูกๆจะถูกคนอื่นนินทาว่าอกตัญญูท่านก็รู้ หากได้ชื่อว่าอกตัญญูก็จะหาคู่แต่งงานไม่ได้ ดังนั้นเรื่องนี้จึงรอแล้วรออีก และตอนนี้ก็เพิ่งซื้อไปแค่สี่หลังยังเหลืออีกสองหลังหากจะต้องแบ่งบ้าน ก็จะต้องรอให้พวกเขาทั้งหมดแต่งงานแล้วถึงจะสามารถแบ่งได้ หยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างรับนับถือว่าเจ้าเก่งมากจริงๆผู้หญิงตัวคนเดียวสามารถเลี้ยงลูกชายหลายคนได้ดีขนาดนี้ ตอนนี้ลูกโตแล้ว เจ้าก็ไม่ต้องทำให้ตนเองลำบากมากแล้วฮองเฮาชมเกินไปแล้วคนเป็นพ่อแม่มักจะคิดเผื่อลูก ตอนนี้ถึงแม้พวกเขาจะมีทางเดินของตนเองแล้ว แต่ยังไม่แต่งงานการแต่งงานจะต้องใช้เงินอย่างมากต่อไปมีลูกต้องเลี้ยงดูในครอบครัวก็จะต้องช่วยเหลือได้บ้าง ข้าน้อยไม่รู้สึกลำบาก ยังสามารถหารายได้ก็หารายได้ต่อไปข้าน้อยช่วยเก็บเงินให้พวกเขามากหน่อยต่อไปพวกเขาก็จะได้ทุกอย่างน้อยหน่อย ช่างสวีพูดขึ้นอย่างซาบซึ้งใจว่าขอบคุณในความเป็นห่วงของฮองเฮาบุญคุณของฮองเฮาข้าน้อยจะจดจำไว้ในใจ หลังออกมาจากตระกูลลู่หยวนชิงหลิงก็กลับวังแล้วเรื่องที่ทำการปกครองเหนือมีคนคอยจัดการอยู่แล้วนางที่เป็นฮองเฮาได้เปิดเผยหน้าแล้วต่อไปควรจะทำอย่างไรก็มีทิศทางแล้ว ทำไมไม่จัดการลูกชายของเขานั่นเป็นคนอันธพาลชั่วร้ายเป็นครั้งแรกที่เจ้าห้าเถียงภรรยา หยวนชิงหลิงจูงมือของเขามานั่งลงพร้อมพูดปลอบว่าอย่าใจร้อนให้กู้ซือไปจัดการฉินหวนก็พอ ส่วนลูกชายของเขาเก็บไว้ให้ลูกชายของเจ้าดีไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะเจ้าตาทับทิมช่างสวียังถูกทำร้ายซาลาเปาจะต้องโกรธโมโหอย่างมากหากเขากลับมาแล้วเรื่องทุกอย่างจัดการหมดแล้วไฟแห่งความโกรธโมโหเขาก็จะไม่มีที่ระบายเก็บคุณชายฉินคนนี้ไว้ให้เขาให้เขาได้ระบายอารมณ์ เจ้าห้าเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความดีใจพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าคิดได้รอบคอบจริงๆหยวนชิงหลิงนวดขมับพร้อมพูดขึ้นว่าซาลาเปามักจะพูดว่าค่อยๆเลี้ยงดูให้เจ้าตาทับทิมเติบโตแต่เขามีงานยุ่งมากจริงๆสิ่งที่เราสามารถช่วยได้ ก็ต้องช่วย แต่มีบางอย่างที่ไม่ควรช่วย ก็เก็บไว้ให้เขาจัดการเอง เจ้าพูดถูกทุกอย่างเจ้าห้าพูดเอาใจได้อย่างคล่องปากการทุจริตของขุนนางตื่นตระหนกเดือดร้อนไปถึงเจ้าหยวนเดิมก็ทำให้เขาโกรธโมโหอย่างมากแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ